เอาละครับก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Yulgang Global กันอีกเช่นเคยกันนะครับเดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้องร้านนี้เลย Over Top Up นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับมีบริการดีๆเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าเราอยากเติมเกม Yulgang Global หรือว่าเกมอื่นๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะครับใน part นี้นะฮะผมก็จะมารีวิวอาชีพนักมวยนะครับทั้งด้านข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเขานะครับแล้วก็ปัญหาณปัจจุบันตอนนี้ว่าอาชีพเนี้ยประสบปัญหาอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ skill ของอาชีพนี้กันดีกว่านะครับส่วนใครที่อยากเปลี่ยนนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับผมที่ปุ่มตัว ไอ นะครับผมได้ทำการสอนวิธีการเปลี่ยนอาชีพนักมวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาชีพนักมวยนะครับจัดเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับหรือว่าอีกตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถในรูปแบบทั้งสองทางก็คือทางด้านโจมตีและป้องกันนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกแพลงไปได้อ่าใครอยากเน้นเป็นเรื่องของการป้องกันจ๋าๆก็ได้ใครจะเน้นเป็นเรื่องของการโจมตีจ๋าๆก็ได้แต่มันก็จะมีเรื่องของการแบบว่า เสียป้องกันไปถ้าเน้นโจมตีถ้ามาป้องกัน ก็จะเสียโจมตีไปก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill อันแรกกันเลยดีกว่านะครับ skill แรกนะครับจะเป็นการต่อยแบบต่อเนื่องนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้เป้าหมายนะครับติดใบ้เป็นระยะเวลา สองจุดห้า วินาทีอ๋อผมก็จะไม่ได้บอกว่าพื้นฐาน damage เท่าไหร่เนาะ skill ต่อมาครับก็คือหมัดหมุนทะลวง skill นี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง damage กับเป้าหมายโดยรอบๆนะครับ จะลดความไวของศัตรูสามวินาทีนั่นเอง skill ต่อมาครับหมัดทะยานร้อยลี้นะครับจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าเพื่อทำ damage เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ skill นี้จะทำให้ศัตรูนะครับติดมึนงง หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเอง skill ต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องของ skill ติดตัวนะครับจะทำพลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้น อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ป้องกันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เป็นระยะเวลา สิบ นาทีอยู่ที่การอัพนะครับว่า อัพไปได้เยอะขนาดไหนนะครับ skill ติดตัวต่อมาครับจะเป็นเกี่ยวกับสถานะของตัวละครเขาแล้วนะครับก็คือในการที่ผมบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนได้เป็นทั้งของโจมตีแล้วก็ป้องกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานะแรกก่อนนะครับคือจะเมื่อเราเปิดโหมดของการโจมตีนะครับมันจะทำให้เราเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเสียพลังป้องกันไป สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสลับนะครับเราจะต้องใช้เวลาระยะเวลาในการ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีนั่นเองแล้วก็จะมีเรื่องของ damage ถาวรนะครับหรือว่าพลังโจมตีถาวรอยู่ที่การอัพของเรานะครับเวลาเราอัพตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใครอัพได้มากใครเลเวลสูงตรงส่วนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในทางกลับกันครับถ้าเราเน้นเป็นเรื่องของการป้องกันนะครับพลังป้องกันเราก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีก็จะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown เท่ากันครับแต่สถานะตรงนี้ก็จะแตกต่างกันก็อยู่ที่การอัพนะครับอะไรอัพไปมากกว่าอันนั้นก็จะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับหมัดสะท้อนทุกสิ่งนะครับ skill นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นอะไรเพราะว่ายังเป็น bug อยู่นะ bug ภาษาจีนอยู่นะฮะส่วนต่อมาครับจะเป็นประทับหมัดเจ็ดดารานะครับหมัดนี้นะครับจะเพิ่มนะครับแม่นยำถาวรให้กับตัวละครของเราเองนะครับเวลาสลับก็จะเพิ่มให้เหมือนกันเพิ่มหลบหลีกแม่นยำจะเพิ่มให้กรณีที่เราเล่นเป็นสายโจมตีนะครับจะเพิ่มอีกสองเท่าส่วนหลบหลีกนะครับจะเล่นไป เป็นตอนของเราเปลี่ยนเป็นสายป้องกันก็จะเพิ่มให้เราเป็นสองเท่านั่นเอง skill ต่อมานะครับหมัดสีสมุทร skill นี้นะครับมันก็ยังเป็น bug อยู่แต่เท่าที่ผมสังเกตก็เป็นการหมุนไปรอบๆนะครับโจมตีศัตรูโดยหมุนไปรอบๆแล้วก็มีการเด้งเลือดด้วยนะครับมีการเด้งเลือดเหมือนจะมีสามารถแบ่งไปได้สองสายคือสายโจมตีและป้องกันนะครับโจมตีก็เป็นสีแดงป้องกันก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลอะไรเนาะและ skill ต่อมาครับประทับหมัดตะวัน skill นี้นะครับจะเพิ่ม cri ให้ตนเองในกรณีที่เราเล่นเป็นสายโจมตีคือ cri เด้งเป็นสองเท่า ส่วนเราเล่นเป็นสายป้องกันนะครับก็คือจะเพิ่มเรื่องของการต้านทานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับสำหรับต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของภายในอืมผมบอกเลยนะครับภายในเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโกงอย่างมากถามว่ามันโกงได้อย่างไรครับนี่นะครับภายใน skill สีส้มอันนี้เมื่อได้รับ damage ครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีสะท้อนศัตรูรอบๆสามคนในสถานะโจมตีคือถ้าเราอยู่ในสถานะโจมตีครับเราจะเพิ่มสะท้อน damage ด้วยนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อน damage ที่ศัตรูกระทำต่อเราสงสัยกันไหมสะท้อน damage มันคุ้นๆนะครับนั่นก็คืออาชีพดาบนั่นเองนะครับดาบก็จะจุดเด่นเรื่องของการสะท้อน แต่พอมวยมาปุ๊บอ้าวมวยก็มีสะท้อนไปด้วยนะครับเอาแล้วแย่งบทบาทกันหรือเปล่านะแล้วก็ศัตรูนะครับจะเสียเลือดเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นสถานะป้องกันนะครับจะฟื้นฟูให้เราเองนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเด้งเลือดถ้าเราสังเกตดีเอ้ยทำไมแบบบางรอบเนี่ยเลือดเราเด้งแบบรัวๆเลยนะครับเด้งสู้เด้งอะไรนะครับนั่นคือในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นแบบสายป้องกันนั่นเองนะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นเมื่อได้รับ damage ครับโจมตีทั่วไปของผู้เล่นลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นการลด damage เอาไว้เล่นของสายป้องกันได้อันนี้จะเป็นแบบไว้ฟาร์มไว้อะไรได้นะครับจะเกิดผลถาวรอะไรเงี้ยครับไอโซนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องตอนสลับร่างนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแล้วก็จะมีเรื่องของทางรอดนะครับเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในห้าวินาทีจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ damage ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมต้องการมากเลยแต่ยังหาไม่เจออันนี้จะเป็นเรื่องของหมัดประทับหมัดเจ็ดดาราแล้วก็ประทับหมัดตะวันนะครับก็จะแบบโจมตีและป้องกันนะครับที่สอดคล้องเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกับเงื่อนไขตรงนี้นะ แล้วก็หมัดแปดวิถี มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูลอยสองวิผมก็ใช้ไปก่อน แล้วก็เฉพาะฝ่ายอธรรมนะครับความเสียหายสุดท้ายที่สร้างขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเสียหายส่วนเนื้อในที่ผมทำการใช้นะครับจะใช้เป็นเนื้อในของอย่างร้อนนะฮะและถ้าไม้ตายเขาจะใช้เป็นของเพลงระบำเมา ก็จะทำให้ตัวเองแบบเคลื่อนที่นะครับเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำ damage สามครั้ง แล้วก็จะมีเรื่องของแบบแก้เอ๋อของอีกฝ่ายนั่นเอง อันนี้จะเป็นเรื่องของ skill นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูในเรื่องของการ พี วี พี ดีกว่าผมจะขอเริ่มด้วยโหมดของโจมตีนะครับไปด้วยโหมดโจมตีกันก่อนไปแข่งขันนะครับไปเลยอันดับสูงๆเลย power ห่างกันค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการสะท้อนดีกว่าอ่าเวลาเราเป็นโจมตีใช่ไหมมันจะเพิ่มของการสะท้อนแต่ผมขอกดท่าไม้ตายด้วยนะบางจังหวะว่ามันจะได้แบบล้างสถานะในโซนนั้นไปด้วยอืม
Oh yeah.
power มันห่างกันมากเกินไปนะครับขยับลงมาสักหน่อยแล้วกันเอาเป็นอาชีพที่ power ใกล้เคียงกันนะฮะ โอ้คนเล่นหมัดเยอะมากอ่ะธนูแล้วกันครับตรงนี้อันดับแปดสิบนะไปไปสู้กับธนูกันธนูจะมีความสามารถในการที่แบบว่าทำให้ฝ่ายติด slow แล้วมึนงงเออเลยอ่ะทำให้ตัวละครผมเออได้เลยนะไปนะฮะ ปึ๊บกดสถานะ ปล่อยไปอ่าเห็นไหมเริ่มเริ่มสะท้อนละสะท้อนกลับปึ้มอือสะท้อนไม่แรงพอนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบ กับตัวนี้กันต่อนะฮะเจอกับปึ๊บนะฮะสะท้อนโอ้โหนี่โดนสะท้อนไปสะท้อนแรงบอกเลยสะท้อนแรงนะครับเดี๋ยวเราไปในโหมดป้องกันละกันเมื่อกี้เป็นในรูปแบบของโจมตีนะครับ ในโหมดป้องกันก็จะทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นแล้วก็จะเด้งเลือดได้ดีมากขึ้นนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเอาคนที่ โอ้โหไม่มีสายอื่นเลยเหรอ เอาสายเดียวกันละกันเนาะอันดับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับสายเดียวกันไปเลยหลังๆคนเล่นอาชีพหมัดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะฮะขอเล่นเป็นหมัดสายอะไรหมัด damage เหรอ โอเคเราเป็นหมัดเขาเป็นหมัด damage เราหมัดป้องกันปุ๊บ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 โอ้โหเด้งเลือดไม่ไหว <laughs> เด้งเลือดไม่ไหวนะฮะ อ่านี่จะเป็นเรื่องของการ พี วี พี ก็จะประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางสายเดียวกันอย่างมากเลยสำหรับอาชีพหมัดนะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องแบบของการลงดันและกันดัน พี วี อี เนาะการลงดันนะครับอาชีพหมัดมันสามารถพลิกแพลงได้ทั้งสองอย่างเป็นตัว damage หลักๆของทีมหรือว่าจะเป็นตัวแท้งของทีมก็ได้เพราะว่าเรื่องของ skill ป้องกันมันค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรนะฮะแต่เราลองลงแบบวิหารประจิมแล้วกันในโซนนี้บอสค่อนข้างที่จะโหดอ่าตอนนี้ damage เราก็ top frag เอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนอีกคนหนึ่งเขาไม่มาช่วยทำ damage เลยเหรอ เอ้ย เราแท้งไงแล้วพี่ เดี๋ยวตอนนี้ตัวละครยังไม่ตายนะครับเราเป็นตัวแบก damage นะตัวยืนหน้าให้เพื่อน กดถ้าไม่ตายแล้วก็ยืนรับ damage ไปเห็นไหมเลือดแบบ เด้งเต็มคืนนะครับก็มีบ่อเลือดช่วยอีกทางหนึ่งด้วย แล้วก็ความสามารถของอาชีพนี้ก็อีกทางหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวขนาดเราเป็นแท้งเนี่ย damage เราแบบฉีกมากอะ damage เรานำห่างไปแล้วนะ เพื่อนไม่ทำ damage เลยหรือยังไงเนี่ย ตอนนี้เราก็จะสามารถปล่อยจอได้เหมือนกันนะมันไม่ตายละอาชีพเราก็ยืนได้แบบ สบายๆกันเลยทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของบอสนะฮะอุ้ย เรียบร้อยครับไม่รอดโดนสถานะ ไป เหมือนเพื่อนไม่มาเลยฮะเหมือนแบบเราเป็นแบบ เราเป็นตัวแบกเลยเหรอ อันนี้จะให้เราเป็นตัวแบกไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยฮัลโหลมาช่วยกันก่อน เป็นแทงให้ทีมแล้ว damage เราค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอาชีพของนักมวยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาว่าในเรื่องของข้อเสียเขาหน่อยละกันนะครับข้อเสียของอาชีพนักมวยนะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นตอน พี วี พี ครับมันจะเป็นตัวที่แบบแพ้ทางสายเดียวกันค่อนข้างสูงนะครับ คือแพ้ทางอาชีพเดียวกันนั่นเองนะครับอันดับแรกคือแพ้ทาง อันดับสองครับเป็นอาชีพที่ถ้าโดน ใบ้นะครับ มันจะทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อโดนใบ้ครับเหมือนสถานะที่เรากดเราไม่สามารถกดได้ นอกจากจะมี skill ในการล้างในสถานะในโซนนั้นนะครับ ก็สามารถแก้ไปได้ อย่างต่อมาครับจะแพ้ทางสายล่องหน เวลาผมสู้กับ assassin บางจังหวะครับ ถ้า assassin เขาแบบพิ้วจริงนะครับ มันก็จะล่องหนหายไป ตัวเราก็จะเออเออไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะแบบจะแพ้ทางกับศัตรูที่แบบอันนี้น่าจะตกเป็นที่แบบ bot auto ซะมากกว่านะครับมัน และอย่างสุดท้ายเป็นอย่างที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตัวละครสายนักมวย มันยัง bug อยู่นะครับ bug ในเรื่องของภาษา skill และก็อย่างที่สองครับถ้ำปีศาจมันก็ bug เหมือนกัน เราไม่สามารถขี่พาหนะในถ้ำปีศาจได้ ไม่สามารถใช้ skill ในถ้ำปีศาจได้ คือคนที่เปลี่ยนเป็นอาชีพเนี้ยคุณต้องรับได้ในเรื่องของการจะไม่ได้รับ อี พี แบบมหาศาลในถ้ำปีศาจอีกเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ โซนถ้ำปีศาจเนี่ยเรากะแบบว่าจะไปทำ damage จะไปตีนู่นเพื่อให้เป็นแบบ top frag top อะไรเนาะกลายว่าเราแบบทำอะไรไม่ได้เลยในถ้ำปีศาจนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ